มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อครบแล้วก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน
ท้าให้อ่าน
สุดยอดแห่งรายการที่เน้นในเรื่องของการให้อ่าน ให้วิเคราะห์ ให้คิดแล้วก็ยังสร้างแรงบันดาลใจอีกด้วย
เราท้าทั้งเด็กเล็กเด็กโตท้าทั้งครอบครัวโอ้โหมากมาย
ตอนนี้ไปถึงครอบครัวแล้วนะคะ
ครับ
รวมถึงนักอ่านหลาย ๆ ท่านนะคะที่ทำแบบคลิปนะทำคลิปส่งมาด้วยนะคะนี่ได้เหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่เราเน้นเลยก็คือเรื่องของการเล่นเพื่อให้
ครับ
แล้ววันนี้นะคะเราจะมาเล่นเพื่อให้จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ที่โรงเรียนบ้านบางไทรนั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้สังเกตจากเสียงกรี๊ด
ทำไมฮะ
จะออกทุ้มนิดๆออกทุ้มๆหน่อยกำลังแตกหนุ่มแน่ๆเลยนะคะ
อ๋อทุ้มเสียงแตกหนุ่มไงวัยรุ่นแตกหนุ่ม
จะเป็นแบบเป็นหนุ่มเป็นสาวขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ท้าให้อ่านชวนน้องๆมาอ่านนิทานไทยเรื่องเอกกับหนังสือเล่มนี้ นิทานเรื่องนี้เป็นเรื่องราวตำนานความรักระหว่างพระสุทนเจ้าชายผู้องอาจซึ่งเป็นมนุษย์ กับนางมโนรากินรีน้อยแห่งป่าหิมพานต์ที่บ่วงกรรมในชาติปางก่อนผูกพันให้ทั้งสองต้องมาพบรัก มาพลัดพราก แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคอันตรายต่างๆ นานับประการ เรื่องราวของพระสุทนและนางมโนราจะลงเอยอย่างไร มาร่วมลุ้นและติดตามไปพร้อมกับครอบครัวนักอ่านของเราครับ
พวกเราครอบครัวนักอ่านพร้อมแล้ว ลุย
สู้ให้เต็มที่นะคะทุกคน สู้สู้เย้
เชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ มาพร้อมกับนี่หนังสือโจทย์เล่มนี้ พระสุทนมโนราค่ะแล้วก็หนังสือเล่มนี้นะคะมาจากโครงการ100หนังสือดีเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนอีกด้วยนั่นเองนะคะสำหรับข้อแรกนะคะเราจะ
ครับ
ให้นะคะสะสมขุมทรัพย์หนังสือไปตามจำนวนคนที่ตอบถูกเลยนั่นเองนะคะโดยข้อแรกมีแค่2ตัวเลือกเท่านั้นนะคะตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วคุณพ่อคุณแม่น้องเตรียมตัวได้เลยค่ะ
ครับ มาครับผม ไปเล่นเพื่อให้กันเลยครับ
ไปเลยจ้า เชิญเลยค่ะ ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกนะคะมาจากหนังสือโจทย์นั่นเองนะครับมอบขุมทรัพย์หนังสือไปตามจำนวนคนที่ตอบถูกพระสุทนมโนรานะคะต้องพลัดพรากจากกันนะคะโดยอุบายของปุโรหิตที่วางแผนให้พระสุทนออกรบและมโนราถูกกล่าวหาว่าเป็นกาลกินีนะคะจนต้องหนีกลับบ้านเกิดเมืองนอนจนในที่สุดนะคะพระสุทนก็ต้องดั้นด้นออกตามหานางมโนราหญิงอันเป็นที่รักเป็นหลายโยชน์นะคะแล้วก็ยังต้องเจอกับอุปสรรคต่างๆนานามากมาย ถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
มาเลยครับพระสุทนมโนราเขาพัดภาคกันยังไงครับ
พ่อของพระสุทนฝันว่าลำไส้ของพ่อพระสุทนพันรอบชมพูทวีป3รอบ
พันชมพูทวีปเลยเหรอโอ้โหยาวมากเลยยาวมากเลย
3รอบแล้วกลับเข้าท้องก็เลยให้ปุโรหิตทำนายฝันบอกว่า จะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นต้องสังเวยก็เลยต้องเอานางมโนราเนี่ยมาสังเวยแต่ว่านางมโนราใส่ปีกใส่หางหนีไป
อ้าวถอดปีกถอดหางได้เหรอ
ครับ
เอาเป็นชุด
กินนารีนี่เป็นคนแต่ว่าใส่ปีกใส่หางบินไปได้เป็นอมนุษย์
เป็นแมสคอตเหรอ
ไม่ใช่ครับเขาเป็นอมนุษย์ในป่าหิมพานต์
คุณพ่อปุโรหิตนี่คืออะไร
ปุโรหิตก็อาจจะเป็นโรคหิตหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าเขาเป็นโหราจารย์ของพระกษัตริย์มหากษัตริย์
ปุโรหิตโกหก
โกหก
ทำไมปุโรหิตแต่ละเรื่องไม่มีคนดีเลยอ่ะ
ก็อยากได้ตังค์มั้ง
อ๋อ ปุโรหิต
ไม่มีไง
โลภโลภหลังจากนั้นล่ะครับ
พระสุทนก็เดินทางไปสู่เขาไกลอะไรนะ ไกลลาด
ไปทำไมเขาไกลลาด
เพราะบ้านเกิดของมโนราอยู่ที่เขาไกลลาดครับ
สำมโนประชากรอยู่นู่นเลยอ๋อสำรวจเทศบาลแล้วรู้เลยอยู่ที่นี่ แล้วไงครับไปเจอแล้วเจอไหม
เจอครับแต่ว่าเขาต้องผ่านการทดสอบของพ่อของมโนราก่อน
สุดท้ายพระสุทนทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ทำไมถึงทำได้อะ
พระอินทร์น่ะช่วย
ทำไมพระอินทร์มาช่วยฮะ
พระอินทร์เขาได้ยินคำอธิษฐานก็เลยเกิดสงสารแล้วก็แปลงกายมาเป็นแมลงวันทองบินรอบหัวมโนรา3รอบ
โอ้ รู้เลย
เขาก็เลยรู้ว่าคนนี้คือมโนราแล้วก็เข้าไปจับมือถูก
อ๋อคุณพ่อคุณแม่คิดว่าจะถามอะไร
ก็คิดว่าจะถามว่าทั้งหมดกี่โยชน์หรือเปล่าคะ
กี่โยชน์แล้วคุณแม่ว่ากี่โยชน์
204 โยชน์
204 โยชน์เอามาจากไหนฮะ
ก็ในหนังสือค่ะ
บอกว่า
รวมกันใช่ค่ะครั้งแรกคือ1โยชน์ครั้งที่2คือ3โยชน์ครั้งที่3คือ100โยชน์และครั้งที่4คืออีก100โยชน์เป็น204โยชน์
204 ตะกี้แม่คิดเลขอยู่
ใช่ค่ะ
คิดว่าถามอะไรลูก
ๆพระสุทนเดินทางกี่ปีกี่เดือนกี่วัน
ๆในหนังสือบอกไหม
บอก
นั่นคือ
7 ปี 7 เดือน 7 วัน
7 ปี 7 เดือน 7 วัน โอ้โหบอกให้นิดนึงไอ้ที่เดาว่าจะถามไม่ถาม <laughs> คำถามจะเป็นอะไรฟังจากพี่สายครับผม
คำถามคือคำที่ควรเติมในช่องว่างนะคะที่เว้นจุดๆไว้เมื่อสักครู่นี้คือคำใดระหว่างข้อกอไก่ค่ะเวลาหรือว่าข้อขอไข่ระยะทางค่ะ
คำในช่องว่างควรเติมคำว่าเวลาหรือระยะทางกันแน่คุณผู้ชมทราบหรือไม่
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ในข้อนี้ครับครอบครัวนักอ่านของเราส่วนใหญ่เลือกตอบขอไข่
เลือกแล้วเรียบร้อยนะคะอ้าวมา
อันนี้คิดว่าเป็นเวลาหลายโยชน์เพราะอะไรครับ
คุณแม่เพื่อนเขา
เอาแล้วไง
คุณแม่เพื่อน
เพราะว่าเวลาเนี่ยใช้กับเดือนกับปีและกับวันไง
ตะกี้ที่บอกว่ามี7
ปี 7 เดือน 7 วัน
เนี่ยก็คือใช้เวลานาน
ใช่
หลายโยชน์เลย อ่ะทำไมเป็นระยะทาง
มันเข้าใจง่ายกว่าแล้วส่วนมากจะใช้ระยะทางซะมากกว่า
เราเคยเห็นจากที่ไหนบ้างลูก
แท็กซี่
แท็กซี่ว่า
เฮ้ยอารมณ์ไหนอะ
ไปไกลไปปิ่นเกล้าหน่อยโหไม่ไปอะระยะทางหลายโยชน์
โยชน์นี่เข้าใจว่าเป็นหน่วยนะเป็นหน่วยระยะทาง
หน่วยระยะทาง
นี่น่าเชื่อถือน่าเชื่อถือ
ก็คือ1โยชน์เท่ากับ16กิโลประมาณ400เส้นนะฮะ
400เส้น
400เส้นด้วยโอ้โห
เฮ้ยอันนี้หรูหรา
คุณพ่อทำงานเกี่ยวกับกรมทางหลวง
อะไร
ใช่ฮะอ่านตามลูกไป
ตอบแล้วเรียบร้อยมีการเทียบบัญญัติกับหน่วยเป็นเมตริกอะไรแบบว่าสมัยปัจจุบันอะไรอย่างนี้แล้วด้วยนะคะแต่ว่าฝั่งไหนจะถูกฟังคำเฉลยค่ะ
จะประเดิมข้อแรกด้วยหนังสือ27เล่มหรือแค่3เล่มกันแน่
ขอไข่นั่นเองค่ะระยะทางค่ะรับหนังสือไป27เล่ม
จากเนื้อเรื่องที่พระสุทนจะต้องดันด้นออกตามหานางมโนราหญิงอันเป็นที่รักนั้นพระสุทนจะต้องเดินทางออกไปเป็นระยะทางหลายโยชน์ด้วยกันตามพจนานุกรมนั้นคำว่าโยชน์เป็นชื่อมาตราวัดระยะทางในสมัยโบราณซึ่ง1โยชน์มีค่าเท่ากับ400เส้นหรือประมาณ16กิโลเมตรครับ
ออกตัวได้สวยงามนะคะสะสมหนังสือไปได้27เล่มคราวนี้ไปถึงข้อที่2แล้วจะเป็นคำถามอ่านสดนะคะแล้วก็เราจะคูณ2เข้าไปกับจำนวนคนที่ตอบถูกออกมาเป็นจำนวนของขุมทรัพย์หนังสือที่จะได้เพิ่มขึ้นไปด้วยตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
ไปเล่นกันให้กันเลยครับ
ไปเลย สำหรับคำถามข้อนี้เรามีให้3ตัวเลือกค่ะ อย่างที่บอกกันไปนะคะว่าคำถามข้อนี้มาแบบเป็นป้ายแถมเป็นป้ายที่เห็นทุกวันอีกจะเป็นป้ายอะไรใส่ฝากไปแล้วกับพี่กบนะคะไปดูแล้วท้าให้คิดเลยค่ะ
ป้ายอะไรครับผม
อันนี้เป็นป้ายบอกทางจราจรอัจฉริยะครับ ซึ่งมันค่อนข้างอัจฉริยะมากนะครับเพราะว่าแต่ยิ่งเขียวๆนี่ติดจริงๆเลยครับ
อ๋อเขียวก็ติดอ่ะ
ครับติดมากครับ
แล้วสีเหลืองอ่ะ
ถ้าสีเหลืองก็จะติดน้อยครับ
สีแดง
สีแดงนี่โคตรติดครับ
<laughs> คุณพ่อคิดว่านี่จะถามอะไรเนี่ย
อันนี้คุณพ่อคิดว่าเขาน่าจะถามว่าท่านอยู่ที่นี่อยู่ที่ไหนครับ
ที่ไหนครับ
อยู่ที่สตูเนี่ยแหละครับ นะครับนี่อันนี้เนี่ยอยู่ที่สตูหรือเปล่า
ก็เขาบอกว่าท่านอยู่ที่นี่ก็อยู่ที่สตู
อ๋อถ้าถามว่าท่านอยู่ที่ไหนคืออยู่ที่ไหนตอบว่า
ก็อยู่ที่นี่
สตูดิโอนั่นเองคุณพ่อครับคิดว่าอะไรครับผม
เป็นป้ายบอกไอการจราจรติดขัดของกทมฮะเป็นป้ายอัจฉริยะที่เขาเอามาให้ดูว่าตรงไหนจราจรติดขัดตรงไหนคล่องตัวตรงไหนที่เราต้องการจะไปได้โดยสะดวกอะฮะมุ่งหน้าไปอะฮะแต่สมมติสีแดงเนี่ยนะฮะคือติดมาก
โอ้นี่เหยียบเบรกตลอด
ครับผม
เข้าเกียร์ว่างเลย
สีเขียวนี่วิ่งคล่องเลยเหยียบ120สบายเลย
เร่งเลยเร่งมันเลย
สีส้มนี่ก็คือว่าไปได้เรื่อยๆฮะ พอขยับตัวไปได้
เบรกเดี๋ยวหยุด
ใช่ลักษณะอย่างนั้นนะฮะ
หนูว่าอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น
เฮ้ยมันคืออะไรฮะ
ก็ถ้าสมมติเป็นสีแดงก็คือวันอาทิตย์แล้ว
หนึ่งวันที่สีแดงไง หมายความว่าไงสีแดงนี่คือวันอาทิตย์คือ
วันอาทิตย์ส่วนใหญ่คนก็จะไปเที่ยวเยอะก็อาจจะติดเยอะกว่า
นี่ไงวันอาทิตย์อย่าไปไงครับหนึ่งวันอาทิตย์สีแดงเคยได้ยินทุกคนนะครับ
ก็สีเขียวก็เป็นวันพุธก็อาจจะไปได้เรื่อย
วันพุธให้เลือกมาเส้นนี้แล้วเนี่ยฮะ
ๆสีส้มก็คือวันพฤหัสก็อาจจะมีติดบ้าง
พฤหัสมาเส้นนี้ แต่ทำใจนิดนึง
ส่วนวันอื่นก็แล้วแต่ดวง
เอาละครับคำถามจะเกี่ยวกับป้ายนี้อย่างไรนะครับฟังจากพี่สายเลยครับ
บอกแล้วนะคะว่าคุ้นเคยกันหมดแน่นอนนะคำถามก็คือจากป้ายนะคะบอกสภาพการจราจรแบบไฟฟ้าแบบนี้นะคะถนนเส้นไหนที่ควรหลีกเลี่ยง มากที่สุด ระหว่างข้อกอไก่นะคะเพลินจิตขอไข่เพชรบุรีหรือว่าคอควายพระรามที่4ค่ะ
ในข้อนี้เราให้อ่านป้ายและต้องจดจำครับแต่ครอบครัวนักอ่านจะจำได้หรือเปล่าว่าถนนเส้นใดควรหลีกเลี่ยงมากที่สุด
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ตัวเลือกกับถนน3เส้นทางซึ่งครอบครัวนักอ่านของเราแบ่งตอบทั้ง3ข้อเลยครับ
เลือกแล้วเรียบร้อยนะคะท่าทาง3คนนี้จะมีปัญหากับพระรามที่4
ก็ปกติก็มีลูกค้าอยู่แถวนั้นเยอะเหมือนกันนะครับก็เป็นถนนที่ค่อนข้างรถติดนะครับ ยิ่งติดมากครับ
คุณพ่อคิดว่าการเดินทางที่เส้นพระรามที่4เนี่ยคืออันนี้เราเทียบเคียงจากป้ายนะป้ายที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นี้บอกอันนี้ติดสุดคุณพ่อว่าถ่ายมาในช่วงเวลาประมาณไหน
ก็น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆนะครับช่วงที่มันติดบ่ายใช่
เขาบอกบ่ายไม่ค่อยติด
บ่ายเนี่ยแหละตัวติดเลยครับ
โอ้โหว่าแบบ
สายไม่ได้ไปบ่ายพ่อไปบ่ายไง
พ่อทำหน้าแบบจะไปรู้อะไร
ต่อมาเป็นถนนเพชรบุรีเพชรบุรีอ่ะ
เพลินจิตนี่ ชื่อมันเพลินจิตใช่ไหมครับ
อ๋อชื่อเพลินจิตโอ้โหขับไปเพลินแน่ๆสบายสบาย
เพลินไง ชิล
แล้วพระรามสี่อ่ะ
พ่อเขาเคยไปขับวนแถวนั้นครับติดมาก
อ๋อคุณพ่อแคนเคยขับพระรามสี่
ถ้าเทียบกัน
เพชรบุรีติดกว่า
เพชรบุรีติดกว่าอ้าวพ่อบอก
เมื่อกี้เห็นหลัดๆว่าน่าจะเป็นสีแดงนะฮะ
เห็นหลัดหลัดเห็นหลัดหลัดเห็นอยู่หลัด
ไม่น่าเลย
อยากจะเปลี่ยนใจเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้คือถ้าสีแดงแปลว่าติดขัดคือคนก็เลยไม่ค่อยไปกัน ที่เขียวนี่ปกติก็คือโล่งคนก็มักจะไปไปมามันก็เลยไปที่เขียวมันก็เลยตรงกันข้ามกันหมดเลย งั้นเราควรจะไปในสีที่ตรงข้ามแหละจะได้ไม่ติด
ถ้าเห็นเขียวเราก็
อย่าไป
ถ้าเห็นแดงปั๊บ
พุ่งไปเลย ฝั่งนี้บ้าง
จากรูปภาพนะคะเห็นเพลินจิตเป็นสีแดง
อ๋อเห็นแดงเลย
เห็นเป็นสีแดง
ชัดๆเลยเป๊ะๆเลย
เพราะว่าให้ดูจากป้ายจากรูปภาพ
ชัดเจนเลยนะจำได้เลยนะ
ไม่ต้องมีการวิเคราะห์การจราจรอะไรรูปเลยใช่ไหมเอารูปเป็นหลัก
อ๋อจำได้เลย
เป๊ะ
ยังไงก็แดง
แดง
รู้ได้ไงว่ายังไงก็แดงครับเพลินจิต
เมื่อกี้นี้เห็น
ก็ดูอยู่หลัดๆไง
เห็นอยู่หลัดๆๆแล้วชีวิตจริงอ่ะ
เห็นอยู่หลัด
ชีวิตจริงก็ติดทุกที่แหละค่ะ
ตอบแล้วเรียบร้อยนะเรียกว่าระบายอารมณ์กันอย่างเต็มที่ ด้วยความอึดอัดคับข้องใจในการจราจรกรุงเทพซะเหลือเกินนะคะหลายๆคนก็คงจะเป็นเหมือนกันนะคะแต่ เราเอารูปนะคะซึ่งเป็นรูปโจทย์ของเราเป็นหลักนั่นเองนะคะดังนั้นคำตอบไหนจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องฟังคำเฉลยค่ะ
ป้ายบอกสภาพจราจรที่เป็นโจทย์ในข้อนี้ควรหลีกเลี่ยงถนนเส้นใดกันแน่
พระรามที่ 4 ค่ะ หนังสือเพิ่มไป6เล่มค่ะรวมเป็น33เล่มนั่นเองคุณแม่ขาเพลินจิตเขียวเลย
ป้ายนี้คือป้ายจราจรอัจฉริยะครับซึ่งเป็นระบบแสดงข้อมูลสภาพการจราจรบนเส้นทางสายหลักในกรุงเทพณช่วงเวลาหนึ่งๆ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกเส้นทางให้แก่ผู้ขับขี่บนท้องถนน โดยมีการจำแนกสีตามสภาพการจราจรดังต่อไปนี้ครับสีเขียวคือการจราจรคล่องตัวสีส้มคือการจราจรหนาแน่นแต่ยังพอเคลื่อนตัวได้ สีแดงคือการจราจรติดขัดควรหลีกเลี่ยง เพราะฉะนั้นในข้อนี้ถนนที่ควรหลีกเลี่ยงมากที่สุดก็คือถนนพระรามที่ 4 ครับ
สนุกสนานมากๆสำหรับข้อเมื่อสักครู่นี้คราวนี้มาถึงข้อที่ 3 กันดีกว่านะคะเป็นคำถามสร้างแรงบันดาลใจวันนี้มีสาวสวยมาด้วยนะคะข้อนี้ที่แน่ๆนะคะถ้าตอบถูกนะเราจะคูณ 3 เข้าไปกับจำนวนคนที่ตอบถูกออกมาเป็นหนังสือเพิ่มไปให้นะคะจะตอบถูกกันมากน้อยแค่ไหนสาวสวยคนนั้นจะเป็นใครเดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
ไปเลยเพื่อให้ข้อสุดท้าย
ไปเลยจ้า สำหรับคำถามข้อนี้เรามีให้4ตัวเลือกค่ะ แล้ววันนี้นะคะคำถามสร้างแรงบันดาลใจนะคะมาจากสาวสวยคนนี้น้องแพนเค้กนั่นเองค่ะ
พี่แพนเค้กเขมนิจจามิกรนางเอกแถวหน้าคนหนึ่งของเมืองไทยแจ้งเกิดมาจากเวทีไทยซูเปอร์โมเดลและยังคว้าตำแหน่งนางแบบโลก Model of the World 2004 อีกด้วยหลังจากนั้นก็มีงานในวงการบันเทิงเข้ามาอย่างไม่ขาดสายทั้งเดินแบบงานโฆษณาและด้านการแสดง
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่แพนเองนะคะก็แสดงละครมาตั้งหลายเรื่องค่ะแต่ละเรื่องเนี่ยก็มีความยากง่ายที่แตกต่างกันน้องๆรู้ไหมคะว่าหัวใจของการแสดงที่สำคัญที่สุดนะคะนั่นก็คือการอ่านค่ะการอ่านจะทำให้เราเข้าใจถึงบทบาทเข้าใจถึงการแสดงได้ดีที่สุดค่ะและตัวพี่แพนเองนะคะก็อ่านหนังสือหลากหลายแนวเช่นกันค่ะคำถามก็คือหนังสือเล่มไหนที่พี่แพนอ่านแล้วชอบมากจนต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะกอไก่คำสาปฟาโรห์ขอไข่ไซอิ๋วคอควาย7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกและงองู The Little Mermaid ค่ะน้องๆลองคิดกันให้ดีๆนะคะ
หนังสือทั้ง4เล่มนี้มีเรื่องราวน่าสนใจต่างกันแต่เล่มไหนครับที่พี่แพนเค้กจะชอบและก็อยากหาข้อมูลเพิ่มเติม
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
สำหรับในข้อนี้ครับครอบครัวนักอ่านของเราเลือกตอบคอควายมากที่สุด
ตอบแล้วเรียบร้อยนะคะอ้าวมา
แต่คุณแพนเค้กเป็นคนน่ารักน่ารักกันนะเข้าใจว่าไอ้เรื่องทั้งหมดเนี่ยดูอะไรที่ดูน่ารักน่ารักที่สุดก็คือและเป็นดูเป็นเจ้าหญิงก็คือน่าจะเป็นเรื่อง Little Mermaid
คุณพ่อดูจากบุคลิกของน้องแพน
ใช่
แล้วเขา
คงไม่ชอบดูไซอิ๋วผมว่านะ
ดูถ้าเป็นหนูก็ว่าไปอย่างใช่ไหมคุณพ่อไซอิ๋วนี่โอเคได้
อย่างคุณชายคุณต้องดูคำสาปฟาโรห์อะไร
ขอบคุณมาก เอ๊ะคุณพ่อคิดอะไรกับน้อง
เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนี่ยมันน่าค้นคว้าดูว่าทั้ง7เนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่ถ้าอย่างคำสาปฟาโรห์มันดูหนักไปฮะแล้วก็อย่างไซอิ๋วกับ The Little Mermaid นี่ เรารู้อยู่แล้วฮะว่ามันจะดำเนินเรื่องไปแบบไหน แต่ถ้า7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนี่มันต้องค้นคว้าฮะว่าทั้ง7เนี่ยที่เขาเลือกแล้วนะมันมีอะไรบ้างครับ
แล้วทำไมมันถึงมหัศจรรย์
ใช่ครับผม
ในนั้นเขาอาจจะเขียนรายละเอียดไม่ครบเช่นหอเอ็นปิซ่าทำไมมัน ถึงเอ็นทรุดลง
อ๋ออยู่ดีก็เอ็นเอ๊ะเอ็นได้ยังไงไปหาข้อมูล
เรียกว่าหอเอ็นหอเอ็นเอ็นได้ยังไง
อะไร กำแพงเมืองจีนจินซีจินซีเกิดเมื่อไหร่
ทำไมทำกำแพงทำไมไม่ทำห้องน้ำหรืออะไรอย่างนี้แทนไหนๆก็พลาด
คุณพ่อทำไม ไซอิ๋ว
คุณพ่อไซอิ๋วเลยเหรอ
ก็จริงๆไซอิ๋วมันก็เป็นนวนิยายใช่ไหมของจีนอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผจญภัยใช่ไหมมันมีความสนุกแล้วมันก็มีธรรมะ นะครับที่สอดแทรกอยู่ของเรื่องการเดินทางพระถังซัมจั๋งใช่ไหมครับ
เดินทางไปชมพูทวีป
ใช่นะครับเขาก็คงอยากจะรู้ว่า ทำไมต้องเดินทางเพื่ออะไร แล้วได้ประโยชน์อะไรจากการเดินทาง
ไปยังไงไกลไหมกี่โยชน์
ไปกี่โยชน์ใช่ไปกี่โยชน์นะครับ
ไซอิ๋วมันน่าจะเกี่ยวกับการแสดงเพราะมันมีความเพียรแล้วก็การบู๊ต่างๆด้วย
นี่ไงความเพียรในการเดินทางไกลของพระถังซัมจั๋งการแสดงก็ เช่นเดียวกันต้องมีความเพียร คำสาปฟาโร
แม่หนูบอกว่าอ่านมาตั้งแต่เด็กตอนนี้ยังอ่านไม่จบเลยค่ะพี่แพนเค้กคงมีความพยายามมากเลยค่ะ
อ๋อหมายถึงความเพียรพยายามแล้วไปหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมคำสาปฟาโรห์
ก็ไป search ตามอินเทอร์เน็ตอะค่ะ
ไปหาอะไรอะ
ว่า
เมื่อไหร่มันจะจบ
เมื่อไหร่มันจะออกหรือว่า
โทรไปสำนักพิมพ์ก็ได้มั้ง
คุณแม่ว่าไงคุณแม่อ่านมาป่ะคะ
อ่าน
ตั้งแต่สาวๆว่างั้นตอนนี้มันจบหรือยัง
ยัง
ไม่จบ
ปี
อ่านแล้วไปค้นคว้าอะไรคำสาปฟาโรห์
ก็จะได้รู้ว่าตอนไหนที่เป็นสมบัติเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้คำสาปมากี่บทกี่บทเงี้ยใช่ไหม
อันนี้คือเรื่องรายละเอียดล้วนๆเลยใช่ไหมคุณแม่
รายละเอียดแล้วค่ะ
ไม่บอกในหนังสือเราไปค้นเพิ่ม
ต้องไปค้นเพิ่มเพื่อที่เขาจะเป็นคีโอพัตตาก็ได้น้องแพนเค้กอ่ะถูกไหมคะ
คุณแม่อินนะคุณแม่ลักษณะคุณแม่อินนะให้ความหมายให้เหตุผลวิธีคิดอะไรหมดแล้วคราวนี้เนี่ยจะถูกแบบที่น้องแพนเค้กเขาตั้งใจเอาไว้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ ฟังคำเฉลยค่ะ
และคำตอบก็คือ กอไก่ คำสาปฟาโรห์ค่ะ เหตุผลที่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้นะคะเพราะว่าจริงๆเป็นการ์ตูนเรื่องแรกที่พี่แพนมีโอกาสได้อ่านค่ะแล้วก็ทำให้เราฝึกสมาธิไปในตัวแล้วก็จริงๆแล้วคำสาปฟาโรห์เนี่ยนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอียิปต์โบราณเป็นนิยายอิงประวัติศาสตร์ค่ะซึ่งทำให้เราเข้าใจถึงเรื่องราวต่างๆในอดีตได้หลายอย่างเลยนะคะก็คือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ 3,000 ปีที่แล้วค่ะการ์ตูนเรื่องนี้แหละค่ะเป็นเรื่องที่ทำให้แพนอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องเกี่ยวกับอียิปต์โบราณมากขึ้นและสุดท้ายนี้นะคะแพนก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะให้มารักการอ่านแล้วก็เริ่มจากอ่านหนังสือที่เรารักกันค่ะหนังสือเนี่ยนะคะจะฝึกสมาธิของเราทำให้เรามีจินตนาการแล้วก็มีภาพที่เราสามารถที่จะมองไปข้างหน้าได้อีกมากมายค่ะลองเริ่มต้นดูนะคะหนังสือแบบไหนก็ได้ค่ะนิยายเป็นความรู้วิชาการหรือประวัติศาสตร์นะคะแค่เพียงเราเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบค่ะแพนเชื่อว่าน้องๆจะสามารถอ่านหนังสือแล้วก็เก็บเกี่ยวเรื่องราวดีๆอย่างนี้ได้อีกต่อๆไปค่ะยังไงก็เริ่มจากวันนี้กันนะคะ
วันนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่และน้องๆร่วมมือร่วมใจกันนะคะสะสมขุมทรัพย์หนังสือไปได้69 เล่มค่ะ ได้เลยค่ะ
จากคำถามมุมนักอ่านสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าเนื้อหาในบทกลอนนี้มีลักษณะตรงกับข้อใดกอไก่ตำหนิหรือขอไข่สั่งสอน คำตอบคือสั่งสอนครับ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 11 คน ส่วนมุมนักอ่านวันนี้ครับเป็นคลิปการอ่านของน้องวันใส และคำถามก็คือในบทกลอนที่น้องวันใสอ่านนี้มีต้นไม้อยู่กี่ชนิด ไปอ่านและหาคำตอบกันครับ
มะปริงมะปาขึ้นข้างมะพร้าวมะกรูดมะนาวร่วงกาวมะยมกระจิบกระจอกกระรอกเสียงขมกระต่ายตากลมผสมเสียงใสเสือโคร่งวิ่งมาหมาป่าวิ่งไปกระทิงวิ่งไล่ช้างใหญ่งวงยาวดอกแก้วร่วงภูประดู่ร่วงพาวสีเหลืองแก้มขาวงามราวปูพรม
เมื่ออ่านแล้วทราบไหมครับว่าในบทกลอนนี้มีต้นไม้อยู่กี่ชนิดครับกอไก่7ชนิดหรือขอไข่8ชนิด ร่วมสนุกตอบคำถามหรือส่งคลิปการอ่านเข้ามาได้ที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรืออีเมล read@thaipbs.or.th หรือผ่านทาง Facebook ของท้าให้อ่านมีหนังสือมอบให้1ชุดสำหรับคลิปการอ่านที่ได้รับการคัดเลือกออกอากาศ และหนังสือพระสุทนมโนรามอบให้อีก10รางวัลสำหรับผู้ที่ตอบคำถามถูกประกาศรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์หน้าครับ
เทปพิเศษวันนี้นะคะก็เรียกว่าเล่นเพื่อให้กันแบบเต็มๆนะคะเพราะว่าให้หมดเล่นได้เท่าไหร่ให้หมดเลยเพื่อนๆที่โรงเรียนบ้านบางไทรนะคะนอกจาก69เล่มแล้วแต่ละคนนะคะมีหนังสือ
พกมาด้วย
พกมาด้วยนะอีก30ก็เลยเป็น99เล่มเลขสวยอะเลขสวยมากเลขดูแบบมงคลมากๆเลยนะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นรายการที่ให้ประโยชน์แก่แบบการส่งเสริมสถาบันครอบครัวให้กับแบบเด็กๆได้อ่านร่วมกับพ่อแม่และก็ยังสอนให้เด็กรู้จักการแบ่งปันด้วยค่ะ
ก็ดีใจที่มาร่วมรายการแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการอ่านเพิ่มเติมค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือ เป็นกิจกรรมของครอบครัวนะวันนี้คุณแม่เขาเข้ามาด้วย ทำให้เป็นการสานสัมพันธ์ของครอบครัวนะเพราะปกติมันก็มีหนังสือบางเล่มที่เราอ่านด้วยกันนะก็ผัดกันอ่านก็เป็นการ ส่งเสริมให้ความรักในครอบครัวเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็ให้ลูกเป็นคนรักการศึกษาและการอ่านด้วย
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน